สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ random แฟนเก่าเสียใจไหมที่เลิกกับเราไปนะคะขอบคุณนะคะทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจนะคะสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ มาดูซิว่าแฟนเก่าเสียใจไหมที่เลิกกับเราไปธาตุน้ำ สำหรับเพื่อนๆนะคะจะยึดโยงแบบโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกได้หมดเอาที่เราสบายใจนะคะว่าเราเคยดูแบบไหนเราเคยยึดแบบไหนดูแบบนั้นแต่กวางแนะนำนะแนะนำว่าให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะแล้วก็ ดูราศีประกอบนะคะ มาดูซิว่าแฟนเก่า เสียใจไหมที่เลิกลากับเราไปเขาเสียใจไหมคะที่เลิกกับเราไป แฟนเก่าเสียใจไหมที่เลิกกับเราไป3ไม้เท้า10ถ้วย3ไม้เท้า10ถ้วย เวลาแห่งความสุขมันเยอะมากๆเลย2ถ้วย ความรักเยอะมาก7เหรียญ เสียใจไหมที่เลิกกับเราไปเหรอ คือไพ่อะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นในลักษณะของความรู้สึกที่เขาสูญเสีย เหมือนเขาอาจจะถอยออกมา แล้วก็เห็นภาพอะไรชัดขึ้น ว่าการที่คุณอยู่กับเขาคุณอาจจะไม่ได้มีความสุขอะคุณอาจจะไม่ได้แฮปปี้แต่ถ้าเขาปล่อยคุณไปให้คุณไปเจอสิ่งที่ใช่กว่านี้ มันอาจจะเป็นความสุขของเขาแล้วก็เป็นความสุขของคุณจริงๆก็ได้แน่พระเอกในซีรีส์ก็มาแบบยอมเสียสละเพื่อให้เธอไปเจอคนอื่นแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้อินอะไม่ได้อินกับการเสียสละแบบนี้อารมณ์ประมาณว่าถ้าเขารักเราจริงๆเขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีเราอยู่สิทำไมจะต้องปล่อยเราไปให้คนอื่นมารับผิดชอบอะทั้งๆที่เราอยากให้เขาว่าเป็นความสุขของเรา บางคนก็อาจจะมองแบบนี้นะคะแต่เขาอาจจะมองในลักษณะแบบ เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่รับผิดชอบคุณไม่ไหวหรือ เขาอยากจะทำอะไรที่มันมากมายกว่านี้นะแต่คือตอนนี้เขาทำไม่ได้เขาน่าจะเหมือนกับต้องการปล่อยคุณไปให้คุณไปเจอคนที่ คุณรู้สึกว่าเข้ากับคุณได้มากกว่าแล้วขอให้คุณเจอคนที่เป็นความสุขของคุณแบบนี้มากกว่าหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะมองว่าคุณน่าจะเหมาะ กับคนที่ ให้คุณได้มากกว่าเขาอะ แต่สำหรับธาตุน้ำคุณอาจจะไม่ได้ต้องการให้คนอื่นมารับผิดชอบความสุขอะไรในชีวิตของคุณไงคุณอยากให้เป็นเขามากกว่าที่จะเป็นใครอะค่ะ โอเคกวางยังไม่ได้เห็นถึงความเสียใจอะไรนะเดี๋ยวเราต้องขยายไพ่หน่อยนะคะขอดูไพ่7เหรียญหน่อย มีไพ่2ไม้เท้า มีไพ่6ดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ Emperor กวางมองว่าเขามีความรู้สึกถึงความเสียใจ แล้วบางทีเขาอาจจะเอาเรื่องนี้ไปดราม่ากับตัวเขาเองก็ได้ว่า เขามันไม่ได้เรื่องขนาดนั้นเลยเหรอที่ไม่สามารถจะดูแลคุณได้ เขาอาจจะเอาความคิดไปรู้สึกแบบนั้น อาจจะเป็นปมด้อยอะไรที่ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากไปแข่งกับใครอ่ะ เขาก็น่าจะเลือกปล่อยคุณไป จากความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะมีการเอา ตัวเขาเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไปเปรียบเทียบ กับคนในแบบที่คุณต้องการอย่างเงี้ย คุณอาจจะเหมือนอยากให้เขาเป็นคนที่ใช่ ในแบบที่คุณต้องการ แต่เขาอาจจะเป็นให้คุณไม่ได้ในเวลานี้นะคะ มันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเขาก็คือการเลือกปล่อยคุณไปหรือเปล่า อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่เป็นคนถอยออกมาจากชีวิตธาตุน้ำ ไม่สิ ถ้าเขารักเราจริงอะ ธาตุน้ำ เขาก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้มีเรา แบบนี้หรือเปล่า ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ผลักเราให้ไปเจอคนอื่นอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรามองไปในอีกแง่มุมไงว่าเขารักเราจริงๆหรือเปล่า นะคะ มันดูเหมือนเราเป็นภาระยังไงก็ไม่รู้อะ อารมณ์แบบนั้นน่ะ เวลาที่เขาบอกว่า ให้เราแบบไปเจอคนอื่นที่ดีกว่า มันใช่หรอ อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ ธาตุน้ำมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน คือคนเรามันคิดต่างมุมได้ไง คือคุณอาจจะคิดอีกแบบ เขาอาจจะคิดอีกแบบนึงนะคะ เอามาดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขารู้สึกแบบรักเราไหม เขารู้สึกรักเราไหม ดูเขาไม่ค่อยเฮิร์ตเท่าไหร่เลยเนาะ เขารักเราไหม 9เหรียญ เขารักเราไหมอะ The Lover มันเป็นเรื่องของเคมีแล้วล่ะแบบเนี้ย เขารักเราไหม Temperance เขารักเราไหม มีไพ่เดท จะว่ารักมันก็ไม่ได้มีไพ่เชิงแบบนั้น จะว่าไม่รักมันก็ไม่ใช่แบบนั้นเหมือนกันน่ะ เขาอาจจะมองในเชิงของเคมีที่เข้ากันได้มากกว่านะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขามันไม่มีอะไรเข้ากันได้เลยอะ แนวทางการใช้ชีวิตการเติบโตเป้าหมายในชีวิตก็ไม่เหมือนกัน เขาอาจจะมองว่า ทางออกเดียวที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแฮปปี้ ก็คือต่างคนต่างปล่อย หรืออาจจะลดสถานะลงมาจากแฟนก็กลายเป็นเพื่อน หรือเป็นคนรู้จักหรือในนามมิตรภาพดีๆแบบนั้นไปอะค่ะ ทำไมดูเหมือนเขาแบบ <chuckles> ดูเขาแบบไม่ค่อยมีอาการอะไรเลยอะ ไม่ค่อยมีอาการดราม่าเสียใจอะไรเลยอะ ธาตุน้ำงงเหมือนกันน่ะ ไหนดูไพ่เดทหน่อย 9ถ้วย หรือเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้ 9ถ้วย ไม่รู้เขาไปบรรลุอะไรขึ้นมา มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่กับตัวเองก่อนอะอยากอยู่คนเดียว หรือเขาอาจจะ เหมือนกับค้นหาตัวเองเจอแล้วว่า คือตอนนี้เขายังไม่ได้พร้อมที่จะรับผิดชอบในเรื่องคู่นะคะ เหมือนเขาอยากจะใช้เวลาของเขาไปทำชีวิตของเขาหรือจะไปทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำอะคือเหมือนเขาเป็นคนที่รักอิสระหรือเปล่า เป็นคนที่อยากได้ความอิสระแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครมาคาดหวังในตัวเขาอะ แสดงว่าในความสัมพันธ์เนี้ยธาตุน้ำคุณอาจจะคาดหวังอะไรในตัวเขาเยอะเกินไปไหม นะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกอึดอัด มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบชีวิตที่จะต้องรู้สึกกดดันหรือรู้สึกแบบโดนควบคุม จริงๆธาตุน้ำคุณอาจจะไม่ได้ควบคุมอะไรเขาก็ได้ แต่คนเราอะเมื่อเวลาที่มันตกลงเป็นแฟนกันแล้วใช่เปล่า คือเราก็ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งสนอง need ให้กับเราได้ นะคะ เหมือนกับที่เราเองเราก็พยายามที่จะสนอง need ให้กับเขาเหมือนกัน แต่ need ของเขาอะนิยามคำว่า need ของเขา เขาอาจจะต้องการชีวิตที่มันอิสระก็ได้ ถ้าเขาต้องการอิสรภาพขนาดนั้นน่ะ คือทำไมเขาถึงแบบไม่เท่ากับอยู่คนเดียวไปเลย ไม่ต้องหาแฟนไม่ต้องหาคู่ชีวิต นะคะ ฉะนั้นคนที่รักโลกส่วนตัว มีความเป็นอิสระสูงอะ มันก็อยู่กับความสัมพันธ์ ไหนยากนะ นอกจากว่าเขาจะต้องไปเจอคนที่แบบมีความอิสระเหมือนกันกับเขาอะค่ะ ขอดูธาตุน้ำหน่อย ธาตุน้ำเองคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ราชาดาบ รู้สึกยังไง 6ถ้วย ราชาดาบมาเลย 6ถ้วยมาเลย คุณต้องการให้เขาดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ <chuckles> ราชินีดาบ โอ้โฮ Hermit ต้องการคน take care ดูแลอะ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยหรือปล่อยเบอร์คุณ The Sun คุณรู้สึกยังไงกับเขา คือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีความโรแมนติกอะไรเลย ความเอาใจใส่ก็ไม่มี มันไม่มีความหวือหวา มันไม่มีอะไรที่น่าท้าทายให้รู้สึกตื่นเต้น มันดูไม่มีอนาคตยังไงก็ไม่รู้ ธาตุน้ำ <chuckles> คุณมองแบบนั้น นะคะ คุณไม่ได้ต้องการชีวิตที่มันอิสระขนาดนั้น คุณอาจจะต้องการความจริงจัง แล้วก็ มองเรื่องการมีแฟนเป็นเรื่องซีเรียส เป็นเรื่องที่ซีเรียสสำหรับคุณมากๆ แต่เขาดูชิลดีนะคะ เขาดูเหมือนแบบ ไม่ได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้า เหมือนใช้ชีวิตไปวันๆ เอื่อยๆ เฉยๆ หรือเปล่า มันก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่ได้อินกับเขานะคะ ในรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้ ต้องการการดูแลเอาใจใส่อะ ต้องการการดูแลเอาใจใส่จริงๆอะ ขอดู Hermit หน่อย Hermit 4ถ้วยเห็นปะ คุณรู้สึกว่าเขาขาดการดูแลเรา คือถ้ามีแฟนแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่มันตรงใจเราอะเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะมีไปเพื่ออะไรอะ ฉะนั้นคุณอยู่คนเดียวดีกว่าไหมคุณรู้สึกแบบนั้นคือการมีเขามันเท่ากับเราอยู่คนเดียวไงธาตุน้ำ อารมณ์นั้นเลยมันเท่ากับเราอยู่คนเดียวฉะนั้น การมีเขามันจะมีไปเพื่ออะไร นะคะเนี่ย1ดาบ1ดาบคือความชัดเจนคุณถ้าคุณมีแฟนคุณก็อยากได้ฟีลแบบแฟนดูแล take care มีความโรแมนติกบ้าง นะคะก็คือเข้ามาทำให้ใจฟูบ้างทำให้มีความสุขบ้างนะไม่ใช่เขาสนใจแต่เรื่องของตัวเองอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราอะโหยหาการเติมเต็มจากเขานะคะมันก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ที่ทำให้คุณกับเขาว่ามันไปกันไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งตัวเขาก็อาจจะมีโลกส่วนตัวแบบที่คุณเข้าไม่ถึงด้วยอะอาจจะมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือคุณอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเวลาที่เขาไปใช้ชีวิตอิสระซึ่งเราไม่รู้ว่าณเวลานั้นน่ะเขาแอบไปคุยกับใครหรือเปล่าหรือเขาทำอะไรลับๆในแบบที่เราไม่รู้หรือเปล่าซึ่งตัวธาตุน้ำอะคุณก็เลยแบบไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกระแวงแบบเนี้ยคุณต้องการความชัดเจนมากกว่าเนี้ย ต้องการเห็นการแสดงออกถึงฟีลแฟนมากกว่านี้นะคะ มาดูซิว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ไหมธาตุน้ำ เขารู้สึกคิดถึงคุณอยู่ไหมคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณอยู่ไหม Chariot นะ ราชินีเหรียญ ก็คิดถึงอยู่นะ6เหรียญ อัศวินเหรียญ เหมือนคุณก็เป็นส่วนหนึ่ง ในเรื่องราวความรัก ในชีวิตของเขานะที่เขาอาจจะเก็บคุณเอาไว้ในชั้นใดชั้นหนึ่ง นะคะของหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งอะมันอาจจะเป็นเรื่องราวหนึ่งที่เขาเองก็อยากจะจดจำคุณไว้เหมือนกัน มันก็ไม่มีใครลืมใครได้หรอกแต่เขาจะจำคุณในแง่ของ บทเรียน ในแง่ของแบบฝึกหัดก็ได้ในแง่ของแบบฝึกหัดมากกว่าแล้วมันทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าถ้าหากว่าเขาอะยังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเขาก็ไม่ควรที่จะดึงใครเข้ามาในชีวิต นะคะแสดงว่าความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่เขาคบกับคุณน่ะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังสร้างตัวอยู่หรือเปล่าธาตุน้ำมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ เหมือนยังไม่ได้มีแรงมากพอที่จะ support คุณ นะคะยังไม่สามารถที่จะให้อะไรคุณได้มากขนาดนั้นแต่ว่าตัวธาตุน้ำอะคุณอาจจะต้องการการดูแล take care ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินทองเสมอไปนะธาตุน้ำที่คุณต้องการน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องของการ take care ดูแลแล้วเขาอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาให้หรือเขารู้สึกว่าเขายังทำหน้าที่ของเขาได้ไม่ดีพออะ แล้วเขาก็มองว่ามันเป็นแบบฝึกหัดหรือคุณน่ะสอนเขาให้เข้าใจชีวิตมากขึ้นน่ะค่ะ ว่าเขาอะควรที่จะไปทำอะไรในแบบที่ตัวเองต้องการถ้าเขาจะรักโลกส่วนตัวขนาดนั้นนะคะรักอิสระขนาดนั้นก็ไม่ควรที่จะดึงคุณเข้าไปตั้งแต่ทีแรก มันไม่ควรที่จะมาไกลกันจนกระทั่งถึงมีการคาดหวังอะไรในตัวซึ่งกันและกัน และสุดท้ายมันก็เป็นความผิดหวังที่จะต้องปล่อยกันไปนะคะ น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ เหมือนเขาเป็นคนที่เข้าใจในชีวิตเนาะ เข้าใจในชีวิตแล้วเหมือนคนที่ไม่จมอดีตอะ ธาตุน้ำเป็นคนแบบ เขาไม่ได้เป็นคนที่จมกับอดีตนะเนี่ย คนคนนี้ เปิดไพ่ต่อ มาดูซิว่า แป๊บนึงนะเพื่อนๆ โอ๊ย ปวดหลัง <chuckles> อ่ะ ขยับ พื้นที่ อ่ะ เรียบร้อยละ มาดูซิว่า เขาอารมณ์แบบไหน ตอนนึกถึงเราค่ะ ธาตุน้ำ เขามีอารมณ์แบบไหนตอนนึกถึงเรา 10 ดาบ 10 ดาบเหรอ 3 ถ้วย 10 ดาบ 3 ถ้วย Wheel of Fortune อัศวินไม้เท้า ก็ไม่มีอารมณ์แบบไหนนะ เหมือนเขาออกแนวลักษณะแบบว่า คุณก็น่าจะใช้ชีวิตของคุณได้อย่างมีความสุข เหมือนเขาเองก็ไม่ได้ยึดติด เหมือนแบบไม่ได้ยึดติดอะไรกับการใช้ชีวิตของคุณในตอนเนี้ย คุณจะไปทำอะไรก็ได้อะค่ะ เขาก็ไม่ได้ รู้สึกว่า มันจะอะไรมากมายขนาดนั้นนะ บอกตามตรงนะ เอาจริงๆ ในกรณี 10 ดาบนี้ Tower เดี๋ยวนะ เขารู้สึกยังไงเวลานึกถึงคุณ ก็อาจจะมีความกดดันน่ะ เนี่ย มันเหมือนเคยมีความคาดหวังอะไรที่ไม่ตรงกัน แต่ถ้าถามว่าเวลาที่เขานึกถึง แล้วเขารู้สึกยังไง เขาอาจจะ รู้สึกถึงการได้เรียนรู้มากกว่า นะคะ แต่เขาจะไม่เอาตัวคุณน่ะ ไม่เอาความรู้สึก เรื่องราวอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวคุณน่ะ มาเป็นอิทธิพลในใจเขาจนเขาทำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะ มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะ แต่มันทำให้เขาเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ กับการที่เขาจะต้องอยู่กับตัวเองอะ แล้วก็ไม่ดึงใครเข้ามาให้เป็นความคาดหวัง เข้าใจปะ แล้วเขาพยายามที่จะแบบว่า ถ้ามีความสัมพันธ์ครั้งถัดไปเข้ามาในชีวิตเขาอะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะไปให้ความหวังใครหรือทำใครเสียใจ เพราะเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะน่าจะเป็นฝ่ายเสียใจกับเขา นะคะ เหมือนธาตุน้ำเวลาที่คุณคาดหวังอะไรกับเขาแล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวังอะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง และเขาอาจจะรู้สึกผิดในบางมุมก็ได้นะ ที่เขาอะไม่สามารถทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้ เขามีอารมณ์แบบไหนคะเวลานึกถึงธาตุน้ำ เขามีอารมณ์แบบไหนเวลานึกถึงธาตุน้ำ 8ไม้ เขามีอารมณ์แบบไหนเวลานึกถึงธาตุน้ำ 8ไม้เด็กเหรียญอัศวินดาบ เขาอาจจะรู้สึกแบบมีอารมณ์ไม่มั่นคงอะหรือมีความกดดันอยู่เนาะ Magician น่ะมันเป็นเรื่องของเคมีอย่างที่บอกว่าถ้าคนเรานะเคมีมันไปด้วยกันไม่ได้อะแต่ตอนนั้นน่ะมันมีความรักมันมีความรักที่รั้งกันอยู่แต่ว่าความเข้ากันได้มันไม่มีนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เหมือนแบบรักไปก็แบบ มีปัญหาไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันคือสิ่งที่เขารู้สึกว่าอารมณ์เขาไม่นิ่งอารมณ์เขาไม่มั่นคงเวลาที่แบบ นึกถึงคุณน่ะ เนี่ยถึงบอกว่าคนเราอะรักกัน มากๆนะคะไม่ว่าจะมากแค่ไหนก็ตามมันจะลดลงไปเรื่อยๆเพราะความไม่เข้าใจกันถ้าคนเราไม่มีพื้นฐานของความเข้าใจต่อให้คุณรักกันแค่ไหนสักวันหนึ่งมันมีโอกาสหมดนะฉะนั้นกวางมองว่าความเข้าใจมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะรักษาความรู้สึกเอาไว้อะค่ะ เขาถึงบอกไงว่าความรู้สึกอะมันฆ่าอารมณ์ภายในใจได้อะความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนแปลงได้นะคะฉะนั้นมันรักอย่างเดียวมันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราใช้รักอย่างเดียว ความเข้าใจเท่านั้นนะคะที่ จะรักษา ความรู้สึกรักของคุณให้มั่นคงได้ แต่เนี่ยเขารู้สึกแบบเหมือนไม่ได้มั่นคง เวลาที่เขานึกถึงคุณอะบางทีก็รู้สึกรักบางทีก็รู้สึกร้ายอย่างเงี้ยคือแต่ละวันคือความรู้สึกมันจับต้อง ได้ไปหลายอารมณ์เลยอะ <chuckles> มันจับต้องไปได้หลายอารมณ์แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มั่นคงกับความสัมพันธ์แบบนี้เลยอะค่ะ เขารู้สึกผิดไหมเขารู้สึกผิดกับคุณไหม เขารู้สึกผิดอะไรกับคุณไหมธาตุน้ำ7ถ้วยนะคะเขารู้สึกผิดอะไรกับคุณไหม7ถ้วยราชาถ้วย8ถ้วย รู้สึกผิดไหมเหรอ Justice รู้สึกผิดไหมเขารู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียใจแล้วก็ ยังไงล่ะรู้สึกเสียใจ ที่ไม่สามารถเป็นอย่างในสิ่งที่คุณต้องการได้อะนะ เหมือนเขาไม่สามารถเปลี่ยนตัวเขาได้อะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรือปรับ กลายเป็นคนในแบบที่คุณต้องการได้จริงๆ เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวตนของเขาแบบเนี้ยมันเหมือนมันเป็นการจากลาที่เขาปล่อยวางหรือมันเป็นการจากลาที่เขารู้สึกว่ามันจะต้องจากไป มีความเสียใจค่ะแต่ความรู้สึกผิดไหมไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะคะแค่รู้สึกเสียใจแล้วก็เหมือนกับ ก็ต้องเดินไปตามทางของเขาอะ ด้วยความหนักแน่นน่ะถึงแม้เขาอาจจะมีความรู้สึกที่มันเสียอาการบ้างอะนะแต่เขาก็เหมือนยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันไปต่อไม่ได้มันก็คือไปต่อไม่ได้นะคะเท่านั้น มาดูซิว่าหลังจากที่เลิกกันไปแล้วอะเขายังส่องคุณอยู่บ้างไหมธาตุน้ำ หลังจากที่เลิกกันไปแล้วเขายังส่องธาตุน้ำอยู่ไหมคะ ยังส่องธาตุน้ำอยู่ไหมหลังจากเลิกไปแล้วนะ5ไม้เท้า4ไม้เท้า6ไม้ หลังจากเลิกไปแล้วยังส่องอยู่ไหม ก็มีการส่องบ้างนะก็ยังมีความรู้สึกที่คิดถึงอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะคะแต่เขาอาจจะไม่ได้ส่องคุณบ่อยอะ ก็อาจจะพอนึกถึงแล้วก็มาดูบ้างว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณ happy มีความสุขไหมคุณ enjoy ไหมเขาก็มองว่าคุณก็ happy มีความสุขกับชีวิตตัวเองดีนะธาตุน้ำคือเนี่ยเขามองว่าคุณก็เหมือนคุณก็อยู่ได้อะหรือคุณอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะหรือไปอยู่ในเส้นทางของคุณซึ่งเขาก็เหมือนกับก็ดีแล้วอย่างเงี้ยยินดีด้วยนะที่คุณมีเส้นทางที่คุณ happy มากกว่าการมีเขาอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า <chuckles> มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาทำใจได้แล้วหรือเปล่าเหมือนก็ยังมีเยื่อใยอยู่อะแต่เขาก็แบบอาจจะแบบไม่ได้มี drama อะไรเยอะขนาดนั้นในตอนนี้ เขาอยากขอโทษเราบ้างไหมอะธาตุน้ำ มาดูซิว่าเขาอยากขอโทษเราบ้างไหม อยากขอโทษไหมเด็กดาบนะ4ดาบ High Priestess The Moon The Star อยากขอโทษไหมเขาอยาก ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน อโหสิกรรมให้ต่อกันน่ะ จะเรียกว่าเป็นการขอโทษดีไหมก็อาจจะใช่อะก็อยากรู้สึกขอโทษที่แบบ ไม่สามารถทำตามสัญญาได้หรือเหมือนกับไม่สามารถที่ จะทำอะไรในแบบที่ต่างคนต่างคาดหวังได้ก็แล้วกัน เขาก็ทำอะไรเพื่อคุณไม่ได้คุณเองก็ทำบางอย่างเพื่อเขาไม่ได้อะ มันเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะความสัมพันธ์เนี้ย เขาแค่แบบเหมือนอาจจะอยู่ในมิตรภาพที่ดีกับคุณหรือถ้ามันไม่ได้แล้วมันดีไม่ได้แล้วก็เป็นคนที่ รู้จักกัน ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะแล้วก็ปล่อยกันไปแบบนั้นมันเรียกว่าเป็นการอโหสิกรรมให้กัน <chuckles> แบบนี้ก็ได้นะเนี่ย โอเคธาตุน้ำ เขามีโอกาสที่จะกลับมาหาเราไหมธาตุน้ำเรามาดูสิเขามีโอกาสที่จะกลับมาหาเราไหม ทำไม energy รอบนี้ธาตุน้ำอ่านยากมากเลยอะ เขาจะกลับมาหรือเปล่าธาตุน้ำ10เหรียญ The World เขาจะกลับมาไหม ไม่น่าจะกลับแล้วนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณยังอยู่ในความทรงจำของเขานะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่กลับแล้ว มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างใช้ชีวิตในมุมของตัวเองไปแล้วอะค่ะ แต่ก็ยังมีช่วงเวลาที่ให้นึกถึงกันอยู่บ้าง เท่านั้นเอง เขาก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง คุณก็มีชีวิตของเขา ซึ่งเราสองคนมันอาจจะเป็นทางเดินที่เหมือนเส้นขนานที่มันกลับไม่ได้แล้วอะ มันเป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่5ดาบไปแล้วอะค่ะ แต่ก็ยังมีช่วงเวลาดีๆ อย่างน้อยก็ได้นึกถึงกัน ก็คือครั้งหนึ่งในชีวิต เราก็เคยเป็นคนที่รักกัน มันอาจจะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี นะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราก็อยู่ภายใต้โลกใบนี้ ร่วมกันเท่านั้นเอง โอเค มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ กวางเห็นเป็นชาวกุมเป็นชาวมีนนะ เป็นชาวตุลนะคะ เป็นชาวสิงห์ เป็นชาวกรกฎ เป็นชาวกัน เป็นชาวพิจิก เป็นชาวธนู เป็นชาวเมษ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย